เอาแล้วครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะไปดูอัปเดตใหม่ที่ว่าผู้สร้างก็เพิ่งเพิ่มรูปเข้ามาอีกแล้วนะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะผมก็ได้ทำคลิปที่เป็น map ใหม่นะ map ใหม่ที่ว่าผู้สร้างแบบได้เพิ่มภาพเข้ามานะ ก็จะเป็น map ภูเขาแล้วก็เป็นน้ำแข็งนะแล้วก็เป็นสะพานลอยนะ แบบของเมื่อวานนะที่ผมเพิ่งทำคลิปไปนะ ซึ่งไม่นานนะทุกคนก็ผู้สร้างก็ได้เพิ่มภาพใหม่เข้ามาอีกแล้วนะ เป็นภาพรถนะคาดว่าจะเป็นแบบกิจกรรมล่าชิ้นส่วนอะไรแบบนั้นนะแล้วก็เอามาประกอบเป็นรถนะโอเค หลายคนคงจะสงสัยแหละว่ามันเป็นรถอะไร เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ
Two thousand years later.
ส่วนสัปดาห์นี้เราจะทำการสร้างรถยนต์กัน คุณมีความเต็มใจที่จะทำให้มันเสร็จทั้งหมดไหม ฉันได้ยินมาว่าชิ้นส่วนต่างๆ ค่อนข้างจะกระจัดกระจายกัน ก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยมันก็น่าจะยากนะ เพราะว่ารวมถึง map ใหม่นะที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาด้วยนะทำให้เราแบบไม่คุ้นชินกับ map นะ แล้วก็เราต้องมานั่งหาชิ้นส่วนอีก มันก็จะยากหน่อยนะ นี่ โอเค ซึ่งภาพรถคันใหม่เนี่ย นี่ ที่ผมดูนะ มันก็คล้ายๆกับพวกคล้ายๆกับตระกูล สองสี่ศูนย์ แซด นะ พวก Nissan Fairlady อะไรพวกนั้นนะ แต่ว่าผมไปดูคอมเมนต์ที่เขาบอกนะ คันนี้ก็คือเจ้า Shelby Daytona นะ ถ้าถามว่าผมสังเกตจากอะไรนะ ที่แบบไม่ใช่ สองสี่ศูนย์ แซด หรือว่ารถคันอื่นนะ ก็คืออย่างแรกเลย องศาของกระจกบริเวณตรงนี้นะ มันจะเป็นบนน่ะจะเรียบ ส่วนข้างๆอ่ะจะโค้งแบบดิ่งลงมานะ แบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างที่แบบเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือรูท่อด้านข้างนะทุกคน นี่ สังเกตนะทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นแหว่งๆอยู่นะ ซึ่งมันก็คือเป็นจุดที่ทำให้เราแบบเห็นท่อได้นะ บริเวณตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูภาพรถใน Google กันเลยนะ นี่ทุกคนมุมนี้นะ คล้ายๆกันเลย นี่ทุกคนเห็นไหม ด้านข้างนะที่ว่าผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะ ที่ว่ามันเป็นรูแหว่งๆนะ ก็จะเป็นรูท่อแบบนี้เลย ส่วนองศาของกระจกก็คือดิ่งลงมาแบบนี้นะทุกคน ก็นั่นแหละไม่ยากเลยนะ คันที่มาใหม่คันนี้ก็ต้องเป็นเจ้า Shelby Daytona คันนี้นะ นี่ ก็เป็นญาติกับพวก Shelby Cobra พวกนั้นแหละนะ หลายคนคงจะรู้จักอะเป็นรถของพวก เป็นรถของ Shelby นะ ช่วงค่ำๆของวันเสาร์อ่ะจะได้เจอแน่นอนกิจกรรมใหม่เนี่ย โอเค ก็สำหรับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะ คลิปต่อไปนะก็รอดูได้เลย ผมจะมาสอนทำกิจกรรมล่าชิ้นส่วนรถกันนะ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้ออกไปนะ